สวัสดีครับทุกคนครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับที่วิดีโอนี้จะเป็นการ ใช้ สิบสอง วลี นะครับ ที่เรามีอยู่แล้วในอีกเครื่องหนึ่งนะครับแล้วเราก็ต้องการจะเพิ่มกระเป๋าใบนั้นนะครับย้ายเครื่องนั่นเองนะครับสมมติว่าเรามีกระเป๋าที่เราต้องการนั้นอยู่อีกเครื่องหนึ่งนะครับเครื่องนั้นอาจจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับแต่เราได้บันทึก สิบสอง วลีของกระเป๋าใบนั้นไว้นะครับในคลิปนี้ผมจะนำ สิบสอง วลีนะครับมากู้ในโทรศัพท์เครื่องนี้นั่นเองนะครับว่าทำยังไงกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับในโทรศัพท์ของผมนี้นะครับ แอป Trust Wallet นะครับปกติแล้วจะมีได้ไม่เกิน สิบ ใบเท่านั้น ต่อหนึ่งเครื่องใช่ไหมครับ แต่ดูว่าทำไมเอ๊ะทำไม ในโทรศัพท์ของผมนี้ถึงมีมากกว่า สิบ ใบได้ นะครับมีเทคนิคแล้วก็มีวิธีการ นะครับซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ ผมได้ทำเอาไว้ให้ดูแล้ว นะครับเดี๋ยวจะแปะเอาลิงก์ไว้อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับสามารถไปดูใน เข้าไปในลิงก์นั้นได้หรือว่าไปดูในคอมเมนต์ก็ได้ผมจะปักหมุดเอาไว้ให้นะครับสำหรับวิธีการ สร้างกระเป๋า Trust Wallet ให้ได้มากกว่า สิบ ใบ ในเครื่องเดียวนะครับแต่ในวิดีโอนี้จะเป็นการเอา สิบสอง วลีจากเครื่องอื่นนะครับมา กู้คืนแล้วก็มาเปิดในเครื่องนี้มาเพิ่มเข้าไปในเครื่องนี้นั่นเอง นะครับซึ่งทำได้ ไม่จำกัดจำนวนกระเป๋านั่นเองนะครับเอาละเดี๋ยวเรามา ทำกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในหน้าของ กระเป๋านะครับเดี๋ยวผมจะกด ย้อนกลับไปก่อนหนึ่งครั้งนะครับ เราเห็นทางด้านบนใช่ไหมฮะ จะมีลูกศรย้อนกลับแล้วแตะย้อนกลับนะครับ อ่า แล้วก็ ด้านล่างนี้เราก็มาที่ อ่า wallet นะครับ wallet นะตอนนี้จะเป็น เป็นหน้าหลักนะครับตอนนี้จะเป็นหน้าหลักอยู่นะครับ ทีนี้ เราจะเพิ่ม กระเป๋าใบใหม่เข้ามาโดยใช้ สิบสอง วลีในการเพิ่มเข้ามาทำยังไงนะครับ ให้เรามาที่ตรงนี้นะครับ เรามาที่รูปฟันเฟืองด้านล่างขวามือนะครับ ที่คำว่า setting นะครับเข้าไปที่ setting ได้เลยนะครับ อ่า setting เสร็จแล้ว เรามาที่ wallet นะครับด้านบนซ้ายนะครับแตะเข้าไปที่ wallet ได้เลยนะครับ เขาก็จะมาหน้านี้นะครับ เขาก็จะมาหน้านี้ มาหน้าของกระเป๋าทุกใบเลยที่เรามีอยู่นะครับเรียงกันตามชื่อที่เราตั้งไว้นะครับเราก็มาที่เครื่องหมายบวกทางด้านบนขวามือนะครับ แตะเข้าไปที่เครื่องหมายบวกได้เลยนะครับ นี่ตัวนี้เป็นจุดสำคัญเลยนะ นะครับจุดสำคัญเลยนะครับ ในหัวข้อของ private and security นะครับ private key uh, never leave your device นะครับ ก็คือจะเป็นขั้นตอนสองขั้นตอนนะครับสำหรับสร้างกระเป๋าใหม่นะครับ เมนูนี้คือสร้างกระเป๋าใหม่นะครับ create a new wallet นะครับผมไม่ต้องการจะสร้างนะครับสร้างก็ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่า เกินสิบใบแล้วอยู่ในแอปตอนนี้นะครับผมลองกดเข้าไปให้ดูเฉยๆนะนะว่ามันสร้างไม่ได้นี่มันจะขึ้นแบบไหนนะผมจะลองแตะเข้าไปที่สร้างตัวนี้นะ เห็นไหมครับเขาบอก นะมีแจ้งเตือนว่า you have reached the maximum number of create wallet ten you cannot create more นะครับ เขาบอกว่า คุณเนี่ยมีจำนวนของกระเป๋าเนี่ยเต็มเต็มแม็กแล้วนะครับสิบใบแล้วเกินสิบ สิบใบแล้วนะครับไม่สามารถที่สร้างกระเป๋าได้อีกแล้ว นะครับเราก็ เลือกที่โอเคเลยนะครับก็คือ เราสร้างใหม่ไม่ได้นะครับแต่วิธีการที่ผมจะบอกนี่คือเรามาที่ตัวล่างนี้นะครับ อ่าฉัน ฉันมีกระเป๋าแล้วนะครับ ฉันมีกระเป๋าแล้วนะครับ I already have a wallet ตัวนี้ แตะเข้าไปได้เลยครับเพราะว่าเราจะเอาสิบสองวลี เข้ามาเข้ามาเพิ่มใส่ในนี้นั่นเองนะครับเพื่อที่จะดึงกระเป๋า ขึ้นมานะครับ นี่เราก็จะมาที่หน้าหน้านี้นะครับ นะเขาจะบอกว่า import นะครับนี่ครับ หน้า import เข้ามาเราก็มาเลือกที่ตัวนี้เลยนะครับ multi coin wallet นะครับเลือกที่หัวข้อ multi coin wallet แตะเข้าไปได้เลยครับ นี่นี่ครับสำคัญมากเลยเห็นไหม นะครับ ตรงนี้ก็คือ ให้ทำการตั้งชื่อนั่นเองนะครับ ตั้งชื่อและที่สำคัญที่สุดก็คือบริเวณนี้นะครับ นะครับให้เขาให้เราวางนะครับ P A S T E เนี่ยนะฮะ นะ paste นะครับ paste ตรงนี้เนี่ยแปลว่าวางสิบสองวลีหรือว่าพิมพ์สิบสองวลีของกระเป๋าที่เราต้องการอ่ะ ที่ต้องการจะกู้คืนเพิ่มเข้ามาในโทรศัพท์เครื่องนี้นะใส่ตรงนี้นะครับ นะฮะเขาบอกว่าให้เอาสิบสองวลีนะครับ เนี่ยสิบสองคำใส่ตรงนี้ให้ถูกต้องแล้วเราก็แตะที่ import ตรงนี้นะครับ นะผมก็จะมาตั้งชื่อก่อนมาตั้งชื่อตรงนี้ก่อนนะ ตั้งชื่อกระเป๋า ย้ายไปตรงไหนดีข้างบนเลยกัน อ่า ยี่สิบเอ็ดตัวนี้จะเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ตั้งชื่อนะครับ อ่ายี่สิบสอง Maggie AirDrop อ่า AirDrop หนึ่งนะครับ ทีนี้ สิบสองวลีน่ะ ผมได้ ทำการ Copy แล้วก็ส่งมาให้กับตัวเองไว้ อยู่ใน ไลน์ แล้วนะครับ ผมก็จะเข้าไปเอาใน ไลน์ นะครับ ผมจะเข้าไปเอาอยู่ใน ไลน์ มา Copy แล้วก็วางเสร็จตรงนี้ทั้งหมดเลย แล้วผมก็จะ แตะที่คำว่า import ตรงนี้นะนะครับ บอกขั้นตอนเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า สิบสอง วลีนี้ผมจะไม่ให้ใครรู้อยู่แล้วนะครับ ผมก็จะหยุดวิดีโอไว้สักครู่หนึ่งเพื่อที่จะ ไปเอา สิบสอง วลีนะครับ มาใส่นะ อ้าว ให้ดูด้วยก็ได้นะครับ เอาล่ะนะครับ ผมก็จะทำการ กด import ตัวนี้เข้าไปนะครับ แตะ import เลยนะ ปึ้ง จะได้เห็นนะครับ นี่มาแล้วนะครับ เห็นไหมครับมาแล้ว นะครับ ก็จะเป็นชื่อกระเป๋า Maggie AirDrop หนึ่ง เห็นไหมครับ จะมีเหรียญที่เข้ามาด้วยนะครับ นะเป็นเป็นที่อยู่ของเหรียญตัวนี้ก็จะเป็นเหรียญของ Trust Wallet เขานะครับอ่าเราไม่ต้องการเราก็สามารถที่จะแตะแล้วก็ปัดมาทาง ด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็เลือกที่ Disable นะครับ เป็นการซ่อนไว้นั่นเองนะครับ Ethereum นะครับ เราไม่ต้องการเราก็แตะแล้วก็เลื่อนไปทางซ้าย Disable นะครับ บี ที ซี ทำเหมือนกันเลยนะครับ นะครับ ตัวนี้เราก็ไม่ได้ใช้นะครับ เราใช้เป็น บี เอ็น บี ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวสีเหลืองๆส้มๆแบบนี้เราก็ลบลบออกนะ disable ออก นะครับ แล้วก็ไปเพิ่ม เพิ่มเหรียญ mms นะครับ mcash นะครับ mhappy เข้ามานะครับ สักครู่หนึ่งนะ นะครับ ผมก็จะมาเอา ที่อยู่ของ เหรียญ mms นะครับ ที่อยู่ mcash ตรงนี้ที่อยู่ mcash นะฮะตรงนี้นะฮะ อ่าก็ทำการ copy นะครับ copy แล้วก็ไปที่ Trust Wallet นะครับ ใส่รหัสผ่านสแกนลายนิ้วมือ นะครับ การเพิ่มที่อยู่เหรียญเข้าไปทำไงครับ มาที่ด้านบนเลยตรงนี้นะครับ แตะเข้าไป มาแตะที่เครื่องหมายบวกตัวนี้ นะครับ เปลี่ยน Network ตัวนี้เป็น Smart Chain นะครับ เป็น บี เอ็น บี Smart Chain ตัวนี้ แล้วก็วางนะฮะ paste ลงไปครับ เห็นไหม อ่า mcash ก็จะมาแล้วนะครับ เราก็เลือกที่ Save ครับ นะ กดกลับหนึ่งครั้ง กดกลับอีกหนึ่งครั้งนะครับนะที่อยู่ของ mCash ก็จะมานะครับ ทีนี้ก็ไปเอาที่อยู่ของ mms นะครับ นี่คือที่อยู่ของ mms แล้วก็ Copy คัดลอก แล้วก็ไปที่ Trust Wallet นะฮะ สแกนลายนิ้วมือใส่รหัสผ่าน ไปที่เดิมครับ มาที่ขีด ขีดสี่ขีดตัวนี้สามขีดสี่ขีดนี้แตะเข้าไป เครื่องหมายบวก เปลี่ยน network ตรงนี้นะครับ เปลี่ยน network จาก Ethereum นี่เป็น บี เอ็น บี Smart Chain นะครับ ตัวนี้ แล้วก็กดที่แตะที่ Paste ตรงนี้นะครับ ก็คือวางนั่นเอง นะครับ วาง Contract ลงไป นะครับเขาก็จะขึ้นรายละเอียดขึ้นมา mms เห็นไหมฮะ เราก็เลือกที่ Save ได้เลย อ่าแตะกลับย้อนกลับนะครับ สองครั้ง นะครับ ก็จะได้ที่อยู่เหรียญของ mms มาแล้ว นะครับ ไปเอา M Happy ด้วย นะครับ M Happy นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นที่อยู่ของ ยู เอส ดี ที นะครับ ของเอ่อ ยู เอส ดี ที แต่ผมจะเอาตัวนี้ก่อน แต่ คัดลอก แล้วก็สลับมาที่แอป Trust Wallet นะ ใส่รหัสผ่าน มาที่ขีดด้านบนขวา มาที่เครื่องหมายบวก เปลี่ยน Network เป็น บี เอ็น บี Smart Chain Paste Contract ลงไป แล้วก็แตะที่ Save นะครับ กดกลับสองครั้ง มาเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เมื่อวานนี้จำได้ไหมผมทำการไปซื้อ อ่า ไปซื้อยาสีฟันนะครับ แล้วก็ สบู่มานะครับ เพื่อที่จะรับ AirDrop นะครับ แล้วก็ทำเป็นวิดีโอให้กับเพื่อนๆสมาชิกเราได้ได้ดูด้วยนะครับ ในวันนี้ก็จะเอาที่อยู่เหรียญของ mCash นะครับ ตรงนี้ นะครับ ส่งมาให้กับทาง แอดมินนะครับของบริษัทนะครับ เพื่อที่จะ รับ AirDrop นะครับ แล้วก็สร้างรหัสขึ้นมาอีก หนึ่ง จี เอ็น ด้วยกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ที่อยู่ คิว อาร์ Code ของผมนะครับ เราก็สามารถที่จะ Capture ไว้ได้นะครับ ไว้ตรงไหนดี ที่อยู่ mCash นะฮะ ตรงนี้ นะฮะแล้วก็ capture หน้าจอไว้ได้ นะครับแล้วก็ Copy ที่อยู่เอาไว้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วกดกลับออกมานะครับ เราอยากจะดู wallet นะครับเราก็มาดูที่ตรงนี้ นะมาที่ setting นะครับ แล้วก็มาแตะที่ wallet ไปดูว่ากระเป๋าใหม่ที่ผมใช้ สิบสอง วลีเพิ่มเข้ามาเนี่ยมาจริงไหมนะครับชื่อว่า ยี่สิบสอง Maggie AirDrop หนึ่งนะฮะ นี่ไงมาแล้วเห็นไหม เนี่ยฮะยี่สิบสอง Maggie AirDrop หนึ่ง นะครับเป็นวิธีการ เอา สิบสอง วลีนะครับ ย้ายกระเป๋าอีกเครื่องหนึ่งมายังเครื่องนี้สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลองทำตามดูนะครับสงสัยขั้นตอนไหน นะครับ สอบถามมาได้นะครับพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลย นะครับหรือว่าอยากจะติดตามใน เฟซบุ๊ก นะฮะเป็น เฟซบุ๊ก ของผมเองนะครับผมก็จะเอาลิงก์ของ เฟซบุ๊ก เนี่ยแปะไว้ที่ คำอธิบายใต้คลิปนะครับแล้วก็ ในคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับปักหมุดไว้เลยนะครับสามารถเข้ามาติดตามแล้วก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับวิธีการในการ ย้าย สิบสอง วลีจากกระเป๋าอีกเครื่องหนึ่งมาที่โทรศัพท์เครื่องนี้สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับผมสวัสดีครับ